อ่า หนาว อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ Dragon Town เราจะมาเช่าชุดจีนแล้วถ่ายรูปกันแต่รอคิวก่อน บอกว่ารอประมาณห้าคิวเดี๋ยวเขาก็จะเรียกหนาวบางทีว่าจะแต่งชุดจีนเป็นไงแต่ไม่ใช่คนจีนนะ <laughs> บอกเลย <laughs> บายอ่ะร้านฮั่วมูหลานแต่ว่าใกล้ที่ที่จะจอดรถรถใหญ่เลยฟรียี่สิบนาทีเพราะว่ารอรอเข้าร้านก็น่าจะยี่สิบนาทีละใช่ปะเออเสียไปเถอะเพื่อความสวยแล้วได้ได้รูป รอกันต่อปะเดี๋ยวรอดูว่าถ้าเราแต่งชุดจีนออกมาจะเป็นยังไง นี่ก่อนทำผม นี่เราเดินออกจากร้านแล้วเป็นไงจีนยัง จีนแล้วใช่ปะ กับอาวุธหนึ่งชิ้นอะไรก็ได้ เดี๋ยวไปเดินถ่ายรูปกัน ไงไงฮะถ่ายรูป โอ้ยเวียนหัว เวียนหัว ร้อน ไม่รู้มันรู้สึกว่าชุดมันพิ้วแล้วมันก็แบบว่าอยากหมุนนิดนึง เป็นอะไรไม่รู้ไม่ค่อยได้ดูหนังจีนล่าสุดดูฉู่ชิงเฉิน ปกติดูฉู่ชิงเฉินอะฉู่ชิงเฉินอะไรสักอย่างนี่แหละที่มันมีผัวห้าคนอะ สี่ห้าคนอะ แต่ชุดนั้นมันไม่ไม่ค่อยเข้ากับเราเราใส่ชุดนี้ดีกว่า โอเค ถ่ายรูป ทำไมอ่ะผู้หญิงเขาจริงจังกัน ทำไม
อะ
ทำไมคนจีนแท้ว่าอะไรบ่นอะไรก็ไม่รู้
ไม่ไม่ ไม่เห็นน้องแต่งตัวเลยดูตีตั้งแต่กำเนิดทำไมอะ
หืม ไอ้ตีนี่เนี่ย ล่มฟาดหัว ไอ้ตีเนี่ย มันก็จะมีตอกซอกซอยให้เราได้ถ่ายรูป เนี่ยเป็นชุมชนแบบอย่างเงี้ยโอ้ย นี่เรามาวันอาทิตย์นะอากาศเย็นนานมากเลยอะตอนเนี้ยช่วงนี้อากาศเย็นนานมากโอ้ยทำผม เฮ้ยมาเดิน บินได้เลยไหม ลมมันเย็นมากแกลมมันเย็นมาก ข้าอยู่ที่ไหน หนังจีนไม่ค่อยดูอ่ะ แต่อยากแต่ง ตรุษจีนจะมาแล้ว ก็ต้องมีนิดนึงแต่กี่เพ้าก็มีนะมีเช่ากี่เพ้านะร้านเนี้ยนะ <laughs> โอ้ลมแรง โดดร่มนะโดดร่ม คนไม่เยอะดีเนาะ เออ ขำคนถ่าย เราว่าเราจอดรถมาเท่าไหร่แล้วนะ บอกฟรียี่สิบนาทีเองอ่ะฟรี
ที่เหลือ
โอ้ยคันหัว อะไรเหรอ ไหนบอกว่าจะหาอะไรกินแล้วก็จะแต้มบัตร ร้านนี้เขาไม่มีแต้มบัตรจอดรถ มีอะไรกินไหม
เดี๋ยวหา
โอ้ยจะปิวจะปิวจะปิว โอ้ยลมแรง เฮ้ยลมแรงจริง วันในวันที่อากาศสิบแปดองศาเมืองไทยตอนเช้า เอ้ย เฮ้ยมันเป็นจังหวะดนตรีอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวเพลงจบแล้ว หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง มันใกล้ตลาดอะตลาดเปิดแล้วตอนนี้บ่ายสาม สูงจังเลย นี่คือหน้าศาลจีนนะฮะ อีกจุดหนึ่งที่อยู่บริเวณใกล้ๆแล้วตอนเย็นตอนเย็นมีตลาดด้วย เอ้ยไม่เห็นหน้าคนยกขึ้นหน่อย อ่าตอนเย็นมีตลาดด้วยวันนี้วันอาทิตย์หันมาดูตลาด นี่คือจีนใช่ไหมอันนี้ถ่ายอุ้ยแมวส้ม ไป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 เล่นได้ไหม
ไม่ได้มันเชื่อว่า
หนีเหรอ เอ้ยไม่หนี เห็นแมวไหมไม่เห็นก้มก้มไปทางนี้ นี่ไอ้ส้ม ส้มนอนมาแล้วอ่ะอุ้ย กัดเหรอ
ตกนะ
ตบเหรอทรงนี้คือตบใช่ไหม อยากอุ้มอ่ะ
ก็พี่ก็นอน หน้าศาลเจ้าพี่เดินมาตรงหน้าศาลเจ้าเลยที่มาจอด หน้าตลาด
วืบ อืม
ด้านหน้าด้านด้านด้านเดินเดินด้านหน้ามาอีก
อยากให้หัวใจฉันตีปน
ไม่ใช่ไม่ใช่
หน้าเป็นไงอ่ะ
แต่ที่เดินมาศาลเจ้าอยู่ด้านหน้าเลย
หน้าเซ็งเลยเหรอ
มองกล้องเลย
วันที่ฉันไม่มีไหลเหลือเศรษฐกิจไม่ดีบ้าง
บังคับเราไป เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่ต้องเดินมาตรงนี้เนี่ยผมเปิดห้องให้พี่ดูแล้ว ไปแล้ว จบ จบ ไปยังไง จบ
ไป
จบแล้ว
มันไปแล้วอ่ะ
จบมันไม่ใช่จีนสาวบางโพให้จีน
บางโพ เดี๋ยวเราก็ไม่ หลงรักสาวบางโพ สาวบางโพนั้นโกงจริง
สาวบางโพให้จีน
ก็ตลาดหรือตลาดบอกว่าสาวบางโพมันโก้จริงๆแล้วแม่หญิงเต็มเต็มวัดเลยบอกสาวบางโพโก้จริงๆอ่าเราจะไปคืนชุดกันแล้ว เอาชุดไปคืนเขาบอกว่าใส่ได้ถึงสองทุ่มแต่ ก็ไม่ต้องอยู่ถึงสองทุ่มก็ได้เนาะ
ไม่ต้องหรอก
ไปดีกว่าเพราะว่าค่าจอดรถอ่ะก็ยังดำเนินไปเรื่อยๆเรายังไม่ได้ไปซื้ออะไรกินบนนี้เลยมันไม่ค่อยมีร้านอะไรอ่ะมันมีแต่มุมถ่ายรูป
เสียค่าจอดรถอีกร้อยหนึ่ง
อุ้ยไปดีกว่าไปเปลี่ยนชุดดีกว่า <laughs> ไปหาข้าวกินข้างนอกกัน เพราะว่าตรงนี้เขาบอกว่าสาวบางโพนั้นโก้จริงๆไป